สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์กันนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลชายของไทยเบียดเอาชนะฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซตครับ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกลุ่ม บี ครับ ประกอบไปด้วยกัมพูชาไทยและฟิลิปปินส์ โดยทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกกับทีมชาติฟิลิปปินส์รองแชมป์เก่าเมื่อซีเกมครั้งที่แล้ว ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสิบเก้า ครับ โดยทีมชาติฟิลิปปินส์เล่นไปแล้ว หนึ่ง เกม และแพ้ให้กับทีมชาติกัมพูชาไป หนึ่งต่อสาม เซต ซึ่งเกมนี้มีความสำคัญมากๆกับทีมชาติฟิลิปปินส์ เพราะพวกเขาต้องชนะเท่านั้น เพื่อยื้อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป สำหรับผลงานในนัดนี้ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าครับ โดยเฉพาะเกมรุกที่มีความดุดันมากกว่า ก่อนที่จะเอาชนะไปก่อนในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ในเซตที่สองเรียกว่าต้องลุ้นกันหนักเลยทีเดียวครับในช่วงปลายเซต ซึ่งทีมชาติไทยก็สามารถเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงคะแนนดิวส์ด้วยสกอร์ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และเซตที่สามก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ครับ จบเกมไทยชนะฟิลิปปินส์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ครับ ซึ่งวอลเลย์บอลชายไทยลงเล่นไปแล้ว หนึ่ง เกมคว้าชัยและเก็บ สาม แต้ม พร้อมกับการันตีผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากฟิลิปปินส์แพ้รวด สอง เกม โดยเกมนัดต่อไปจะแย่งแชมป์กลุ่มกับกัมพูชาในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์กันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจบเกมนี้ และทีมของพวกเขาก็ต้องตกรอบแรกในซีเกมครั้งนี้ด้วย ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกนะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เรามาส่งกำลังใจให้กับทีมหญิงกันเถอะ กับการเจอกับอินโดนีเซีย เรายังมีความหวังนะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ทีมเวิร์กและการฝึกซ้อมยังคงไม่เพียงพอ หวังว่าครั้งต่อไปจะฝึกซ้อมให้สมบูรณ์กว่านี้ ไม่ควรประมาทคู่ต่อสู้ไม่ว่าทีมไหนก็ตาม เพียงเพราะคุณเคยเอาชนะพวกเขามาได้ ผลลัพธ์มันไม่เหมือนกันทุกครั้งหรอกนะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ การฝึกซ้อมครั้งต่อไปจะอยู่ที่เวเนซุเอลาหรือโคลัมเบีย ไปเที่ยวรอบโลกกันเถอะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ เราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ เพราะความจริงแล้วทีมไทยก็ประสบปัญหาในการฝึกซ้อมเช่นกัน เพียงแต่พวกเขาทำได้ดีกว่าเรา ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่าลาก่อนเหรียญรางวัลกลับมาฝึกซ้อมกันใหม่เพื่อครั้งต่อไป รักษาแกนกลางของทีมเอาไว้ อาจจะต้องเปลี่ยนผู้เล่นบางคน คงมีความยากลำบากไม่น้อยที่จะแก้แค้นกัมพูชาในบ้านของพวกเขา ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยคุณก็ทำดีที่สุดแล้ว ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ประเทศไทยกลับมาแล้วจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่ต้องกังวลนะเด็กๆ พวกเรายังคงพัฒนาต่อไปได้ เราอาจจะต้องมีลีกสำหรับผู้ชายบ้าง เพื่อพัฒนาฝีมือผู้เล่นของเรา ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ฟิลิปปินส์มีความกดดันมากเกินไป เพราะเหรียญเงินซีเกมครั้งที่แล้ว ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ มันมีข้อผิดพลาดมากมายตั้งแต่เกมกับกัมพูชาแล้ว ครั้งนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ฟิลิปปินส์อาจจะถูกประเมินเป็นทีมในระดับล่างๆสำหรับครั้งต่อไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า โชคไม่เข้าข้างฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ เอาใหม่ครั้งหน้านะหนุ่มๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ควรเพิ่มเติมเกมระดับนานาชาติให้กับพวกเขา เพื่อพัฒนาความสามารถให้มากกว่านี้ เรามีเกมบุกที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่เพิ่มเกมป้องกันที่แข็งแกร่งเท่านั้น ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ พวกเขายังมีโอกาสได้ทองอยู่ไหม และก็มีหนึ่งคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ไม่มีโอกาสได้เหรียญสีใดๆทั้งนั้น ไทยจะพบกับกัมพูชาสำหรับการแย่งแชมป์กลุ่ม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มีข้อผิดพลาดในการจัดการมากมาย น่าเสียดายจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ไม่มีโอกาสสำหรับเหรียญทองอีกต่อไป ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ พวกเขาไม่มีโอกาสขึ้นโพเดียมแล้วใช่ไหม และก็มีหนึ่งคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ใช่แล้วกัมพูชากับไทยได้แข่งในรอบรองชนะเลิศ และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์คนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า พวกเขามีข้อผิดพลาดมากมายแม้แต่ตอนที่พวกเขาสู้กับกัมพูชา ความผิดพลาดของพวกเขานำไปสู่ความล้มเหลวในที่สุด ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า วอลเลย์บอลชายยังคงไม่มีลีกเกิดขึ้น และไม่มีเกมนอกประเทศ เนื่องจากไม่มีสปอนเซอร์ และก็ได้มีคนมาตอบกลับว่า ใช่ แต่พวกเขามีการฝึกซ้อมในกาตาร์ พวกเขาแค่กดดันมากเกินไป และเจ้าของคอมเมนต์ครับมาตอบกลับอีกว่า สิ่งที่ฉันหมายถึงคือรายการ เอ วี ซี และเกมระดับเอเชีย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ไม่มีการขึ้นโพเดียมสำหรับทีมชายในซีเกมปีนี้ น่าเศร้าจัง ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า ยอมรับเถอะวอลเลย์บอลอินดอร์จะไม่มีอะไร แต่ในบีชวอลเลย์บอลมีโอกาสมากกว่า ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คำสาปของการถูกสะกดจิต ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ความแข็งแกร่งของฟิลิปปินส์แตกต่างมากกับปี สองพันสิบ เก้า ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า โค้ชไม่มีไหวพริบในการแก้เกม หลายครั้งที่ผู้เล่นคนเดิมผิดพลาด แต่กลับใช้งานเขาต่อไปเรื่อยๆ จนสายเกินไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ต่างคาดหวังกับวอลเลย์บอลชายมากกว่าวอลเลย์บอลหญิง แต่ทีมชายต้องกลับบ้านก่อนทีมหญิงในตอนนี้ หวังว่าวอลเลย์บอลหญิงของฟิลิปปินส์จะทำได้ดีกว่านะ และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า มันเป็นผลงานที่น่าอับอายมากๆ ที่รองแชมป์เก่าต้องกลับบ้านในรอบแรก การลงทุนมากมายของฟิลิปปินส์ในวอลเลย์บอลดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ในครั้งนี้ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ